สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ Mazzy Channel นะครับ เช่นเคยนะครับ อยู่กับ Wizard ตัวของผมนะฮะตอนนี้ก็เลเวล 58 แล้วนะครับ ก็เปิดในส่วนของระบบเฟืองมาได้สักพักแล้วนะครับ ตอนที่เลเวล 55 มันจะเปิดได้รับได้หรือว่าเข้ามาใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ตอนเลเวล 55 นะครับวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของเฟืองที่ผมใช้ในการฟาร์มนะฮะตอนนี้ผมฟาร์มตัว Skeleton Worker อยู่นะครับ หรือว่าคนเหมืองนั่นเองเพื่อที่หวังว่าจะได้การ์ดของมันนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าลักษณะการฟาร์มจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เรื่องของการไล่ skill นะฮะ cooldown ที่วน ประมาณนี้ ของก็ยังใช้คงเป็นเซตเดิมนะครับ เป็นตัวคาถา Thorn Staff of Darkness เหมือนเดิม แล้วก็มีตีบวกเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนชุดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้จะมาแนะนำว่าเฟืองที่ผมใช้นะมี 2 ตัว นะครับ ตัวแรก ก็คือตัวนี้ ผมบังเอิญไปสุ่มได้มานะเป็นเฟืองทองโชคดีมากนะครับ ก็คือจะทำให้เมื่อศัตรูตายนะฮะ skill ต่อไปของคุณจะมีค่า variable casting หรือ fixed cast time เนี่ยลดลงอย่าง 18%นะครับ อันนี้ทำงานยังไง มันจะทำงานหลังจากที่เราฆ่าศัตรูตัวแรกไปครับ มีศัตรูตัวนี้ตายปุ๊บ skill ต่อไป ในการไล่มันจะไล่เร็วขึ้น เนี่ยเหมือนจะสังเกตว่าผมจะไล่อยู่ประมาณ 2.3 ทั้งที่ถ้าเป็น skill ในการไล่ครั้งแรกครับมันจะอยู่ประมาณ 2.8 2.9 ประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตาย แล้วก็ครั้งต่อไปที่ไล่มันจะเร็วขึ้น อันนี้มันจะเหมาะกับการฟาร์มมากๆ เพราะว่าเราฟาร์มมอนอะยังไงมอนมันก็ต้องเราก็ต้องฟาร์มมอนให้มันตายเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้มันทำให้เราไล่เร็วขึ้นมากๆเลย ซึ่งผมจะใช้ควบคู่กับ ตัว Meteor Prediction Module นะครับ ตัวนี้มันจะลด cooldown ของ Meteor Storm ลง 0.6 วิ ผมจะไม่ใช้ตัวที่มัน ทำให้Meteor Storm เร็วขึ้น เพราะว่าตัวนั้นน่ะ Meteor Storm น่ะตกเร็วขึ้น 100%ก็จริง มันจะลงเร็วมากๆโดน damage เร็วมาก แต่ว่า damage โดยรวมมันจะค่อนข้างลดลงไปค่อนข้างเยอะ มันทำให้การฟาร์มครับไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ผมเลยใช้เป็นตัวลด cooldown เนี่ย ดูแล้วมันลื่นกว่า ผมลองจากที่ผมลอง test ดูนะ ซึ่งไอตัวเฟืองตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถ หามาใช้ได้นะครับ ในช่วงนี้เลยไม่ต้องเป็น high class ก็ได้เป็นช่วง Wizard นี่ก็หามาได้แล้ว โดยการที่เปิดตัวสุ่ม ซึ่งผมก็ได้มาจาก Carnival เหมือนกัน เนี่ยได้มาจากกิจกรรมพวกนี้นะครับ ก็เปิดสุ่มแล้วก็บังเอิญได้มา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ สุ่มแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ ผมแนะนำว่าไปสุ่มตอนเราเป็น high class เป็น high wizard แล้วเพราะว่ามันจะมีตัวเฟืองที่เป็น skill ของ high class โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับอันนั้นจะคุ้มกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสตรงนี้แต่ว่าผมบังเอิญสุ่มได้มาก็เลยมาแนะนำว่า เอามาใช้เก็บเลเวล มันเป็นเฟืองที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะทำให้เราไล่เร็วขึ้น แล้วก็ใช้ตัวลด cooldown ตัวนี้นะครับ ซึ่งพอบวกกับคาถาตรงนี้ที่เป็นลด cooldown ของ skill ด้วย จะทำให้ความไหลลื่นในการฟาร์มค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ วงจะลง 2 วงซ้อนๆกันเนี่ยมอนจะตายไวมากๆนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เป็น 2 ตัวนี้ Processor Activation แล้วก็ Meteor Storm Prediction Module จริงๆ ถ้าจะดีกว่านี้เพื่อนๆ หาที่มันเป็นเฟืองดาวก็ได้ เพื่อนๆจะได้ skill เสริมอีกสักตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น Potion Boost เป็น Dex เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเพื่อนๆโชคดีนะแต่ผมหาแล้วหาไม่เจอก็เลยใช้เป็นตัวธรรมดาไปก่อนอ๋อหรือบอกว่าจริงๆ ผมได้มาอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นของ Storm Gust นะอันนี้ลด cooldown Storm Gust 1.2 วิเลย แต่ว่ามันไม่ตรงสายเท่าไหร่ ถ้าเป็น Meteor Storm จะดีมากนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปรีหาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Wizard อยู่แล้วก็บางทียังเลือกเฟืองมาใช้งานไม่ได้ก็ผมแนะนำนะครับ เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมใช้ผมว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็ฟาร์มได้เร็วดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ มีคำถามไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ถ้าผมตอบได้ผมจะรีบตอบให้ทันทีนะครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ